สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับ ในตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Driving School สองพันสิบเจ็ดเช่นเคยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อจาก part ที่ได้ตัวอ๋อเดี๋ยวผมขอบอกกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียง จี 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 นะครับใน วิดีโอเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นเสียง แต่ตรง TikTok แต่มันน่าจะเป็นเสียงของคอมพิวเตอร์ผมนะครับพอดี ใช้คอมอยู่ในตอนนั้น ก็เลยจะมีเสียง จี จี อยู่บ้าง ต้องขออภัยด้วยครับ อืมที่จริงมันเป็นมาหลายวันแล้วแหละ ผมสังเกตอยู่ผมนึกว่ามันอาจจะมาจาก ระบบเสียงมันไม่ดี โอเค ถ้ามันรบกวนอย่างเด็กก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเครอบนี้เอาตัวนี้มาแล้วกัน ไอ้ นิสสันสามห้าศูนย์ แซด เนี่ย โอเค ขึ้นนะสินะ อะไรเลยนะ Italian Lake โอเค ทะเลสาบอิตาเลียน โอเค รัดเข็มขัดให้ดีเลี้ยวขวา ป้ายหยุด ต้องหยุด โอเคไปต่อได้ โอเค เจ็บเจ็ดสิบเฮ้ย ทางยังตรงเลยทีนี้ ไอ้ทางโคตรตรงอ่ะ เฮ้ย สวรรค์เว้ย สวรรค์นักซิ่งวะเนี่ย ผมคงไม่เปลี่ยนเกียร์แล้วกันเดี๋ยวมัน พุ่ง โอ้ดูเงี้ยเอาคันแดงมาวะ โอเค อืมกดกดผิด โอเคห้าสิบ โอเค ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ โอเคเฮ้ย ดีเว้ยโอ้ถนนยังตรงเลยทีนี้ ไอ้ถนนคือแบบค่อนข้างที่จะดีนะ เอาไปห้าสิบห้าสิบ อืมเกือบเลย เอ็ดเป็ด เกือบพุ่ง โอเครอรอ พุ่งสวย โอเค ไปต่อได้ เลี้ยวขวา ชึบ Park in reverse ก็มา โอเค ชึบ ตรงมันอะ ตรงแนวเลยไม่ทำไมจะตายขับง่ายจังเลย โอเคเดี๋ยวไปต่อตามต่อไปกันดีกว่าวะ จะเล่นเล็กดูสอง ฝนตกถนนลื่นเปิดไฟไป โอเคขับซ้าย โอเค เจ็ดสิบใช่ปะน่ะน่าจะใช่แหละทรงแล้ว เฮ้ยขับง่ายมากเลยตอนนี้ โอเค ตัวไปเลี้ยวขวา หยุด โอเคเดี๋ยวขวาต่อได้ แล้วก็เลี้ยวขวาอีก โอเค หนึ่งร้อย โอเคหนึ่งร้อยก็มา โอเค โอ้โหอยากเหยียบสักพุ่งเลยจะได้เหยียบไม่ได้ เออเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เออพุ่งได้แล้วมั้งอ่ะ อ๋อเกินห้าสิบ เจ็บไปเลย เหยียบจนเพลิน คือเลี้ยวซ้าย In reverse อีกไหมนะ โอเคไม่ต้อง in reverse นะ โอเค นี้วันนี้จบเลยจังวะ โอ้คลิปมันสั้นๆเองแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับ เกมและพบกับบีนะสำหรับเกม Driving School สองพันสิบเจ็ดครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ ตอนนี้มาไวไปไวเว้ย